สวัสดีครับกับพวกผม Toze Channel ครับกับรายการ Thailand Max เที่ยวสุดขีด วันนี้มาอยู่ที่กระบี่ทาวน์นะครับ หรือเมืองกระบี่ นะครับ ข้างหลังผมครับคือเขาขนาบน้ำ นะครับ มีความสวยงามมากๆแทบจะเรียกว่าเป็น signature อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกระบี่ แล้วด้วยนะครับ ตอนนี้เท่านั้นไม่พอครับมี อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะเสานกอินทรีด้วยนะครับ นี่ครับ นี่เสานกอินทรีครับนี่ ครับเท่านั้นไม่พอครับยังมีปูดำด้วย นะครับ ประติมากรรมปูดำ นะครับ ก็ยังคงเป็นจุดที่ คน อ่าไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปหรือเป็นนักท่องเที่ยวนะครับยังคงให้ความสนใจอยู่นะครับผมสวัสดีครับ เขาเรียกว่าเหมือนกับมากระบี่แล้วพลาดไม่ได้ นะครับทำนองนั้นเลยทีเดียวแล้วนั้นไม่พอครับยังมีนกอินทรีกิโลเมตรที่ศูนย์ด้วยนะครับ หรือนกออกนะครับ ก็ แดดค่อนข้างแรงครับ ที่กระบี่ นะครับแต่ใจยังสู้อยู่นะ เป็นช่วงเวลาที่บอกได้เลยว่า ค่อนข้างจะไม่มีผู้คนมาวุ่นวายมากสักเท่าไหร่ นะครับ นี่ครับผม นะครับผมแล้วก็ลากันตรงนี้เลยนะครับผมก็ใหม่โอกาสหน้ากับรายการ Thailand Max เที่ยวสุดขีดนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ